สวัสดีค่ะพี่น้องคะ พบกับป่วนแก้มป่องเด้อค่ะ มื้อนี้พี่น้องคะ มื้อนี้ป่วนกะพามาเบิ่งหน่อไม้ตากแดดเนาะค่ะเนาะ นี่เลยนะคะทุกคนคะ ตากแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ สีอาจจะเป็นสีแบบนี้นะคะทุกคนคะ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะที่เคี่ยนนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นเคี่ยนเนาะ เคี่ยนเป็นเส้นๆ ค่ะ แล้วก็เอามาตากแดดค่ะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะเป็นการถนอมอาหารนะคะ แล้วก็บ่ให้หน่อไม้มันเสีย มันขึ้นราได้ง่ายนะคะทุกคนค่ะ เฮ็ดแบบนี้ก็จะบ่ค่อยขึ้นรานะคะ นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ ป่วนตากใส่ถาดไว้ค่ะทุกคน ถาดพาข้าวไว้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่เพิ่นนั่นเฮ็ดเป็นเส้นให้เด้อค่ะ เคี่ยนไว้ให้เนาะ เส้นน้อยๆ เลยนะคะ เฮ็ดไว้ค่ะ อันนี้คือทำไว้นะคะ จะส่งไปให้พี่สาวอยู่ที่อเมริกาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแล้วสิลองส่งไปเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่งแกะนะคะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เพิ่งแกะค่ะทุกคนค่ะ แกะออกจากถาดนะคะ อันนี้คือสะอาดนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ เผาแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันดับแรกนะคะ เฮาสิเผาค่ะ เผาหน่อไม้นะคะ เหมือนคลิปที่ป่วนลงไปนะคะ แล้วก็จะเอามาล้างน้ำ แล้วก็เอามาเฮ็ดให้มันเป็นเส้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาตากแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้หลายเติบอยู่นะคะนี่ เบิดหน่อไม้ไปหลายหน่ออยู่ค่ะทุกคนค่ะ เราจะทำการแพ็คนะคะ ใกล้มื้อสิส่งพู้นละค่ะ ป่วนก็จะมาแพ็คนะคะ แพ็คแล้วก็จะซีลสุญญากาศอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติของหน่อไม้เด้อค่ะทุกคนค่ะ บ่ได้ใส่สีใส่หยังเนาะ มันเลยเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเวลาที่เราจะกินนะคะ ที่นี่เนาะค่ะเนาะ ทุกคนอาจจะงงว่าเอาไปแบบใดเนาะ บางคนอาจจะบ่รู้ เวลาจะกินเนาะค่ะเนาะ ก็ต้มค่ะ ต้มนะคะ เอาหน่อไม้นี่แหละค่ะ ไปต้ม แล้วมันก็จะคืนสู่สภาพเดิมนะคะ มันกะหอมค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมออกมาเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้เผานะคะ เฮาเผาเอาค่ะทุกคน เฮาบ่ได้นึ่งเนาะ ถ้านึ่งมันจะบ่ค่อยหอมค่ะทุกคน ป่วนก็เลยเลือกขั้นตอนแบบเผา เพราะว่าเอื้อยก็อยากได้เผาแหน่เนาะค่ะเนาะ นี่เลยนะคะ เป็นเส้นน้อยๆ นะคะ เอาไว้ไปซุปได้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้จะสามารถเอาไว้ไปเฮ็ดซุปหน่อไม้ได้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าเพิ่นบางคนน่ะ บางคนก็เอาไปอูใส่น้ำยานางเนาะค่ะเนาะ กินซื่อๆ เลยก็มีเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ความชอบไผมันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ หน่อไม้นะคะ แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้จะเก็บไว้ได้นานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเคยส่งไปเกาหลีอยู่ค่ะ ทางป้ากับทางแม่ป่วนเคยเฮ็ดแบบนี้นะคะ ส่งไปเกาหลีนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ เก็บไว้ได้นานนะคะทุกคนค่ะ เก็บไว้ได้นานมากๆ เลยแหละค่ะ เพราะมันเป็นของแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มันแห้งแล้วอะ นี่เลยนะคะ กล้องป่วนก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าอันที่จริงมันน่ะเหลืองอยู่นะคะ เหลืองแบบตากแห้งนะคะ เหลืองเกรียมๆ อะ นี่นะคะ เฮาก็สิแกะออกแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ นี่ค่ะ เวลาเอาไปต้มนะคะ จะกินแล้วเอาไปต้มอะ มันก็คืนสภาพนี่เลยนะคะ อาจคล้ายๆ หอมเจียวเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งจั่งหนึ่งคล้ายๆ หอมเจียวเนาะค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เว้าพอได้หัวเนาะค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็สิมีซุมเป็นถุงเด้อค่ะ เดี๋ยวซุมเป็นถุงนะคะ เดี๋ยวป่วนสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายต่อกัน อันนี้เฮ็ดเพิ่มไปค่ะทุกคนค่ะ แบบที่มันเป็นอัดถุงแล้วก็ที่แบบว่าเป็นหน่อก็เฮ็ดไว้แล้วนะคะ พร้อมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้พามาเบิ่งหน่อไม้ตากแห้งนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป่วนแก้มป่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย